ดีจ้ะทุกคน วันนี้น้องปูจะพามาทำแกงส้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องแกงของน้องปูกับปลานิลนะคะ ปลานิลน้องปูเอาไปต้มแล้วก็แกะแล้วก็เอามาปั่นนะคะ เนื่องจากว่าน้องปูตำพริกไม่ได้ค่ะ น้องปูแพ้พริก น้องปูก็จะใช้สูตรของน้องปูเอาพริก พริกแกงนะคะ กับปลานิลเอาไปปั่นกันค่ะ มาค่ะ มาทำกันเลย อันนี้น้ำแล้วก็ได้ที่แล้วนะคะ เราจะเอาเครื่องแกงลงไปก่อน ข้นมากค่ะทุกคนนะคะ เนื้อปลานิลสดๆเลยค่ะ แล้วก็คนให้มันแตกนะคะ คนให้มันแตกกันค่ะ อืม หอมมากค่ะทุกคนจ้า ปลานิลน้องปูก็จะเอาไปต้มก่อนนะคะ ต้มเสร็จแล้วเราก็เอามาปั่นใส่เครื่องพริกแกง หลังจากนั้นน้องปูก็จะเอา อ่า <coughs> แครอทแล้วก็หัวไชเท้าเอาไปต้มก่อนนะคะ เนื่องจากว่ามันจะสุกยากนิดหนึ่งอะค่ะทุกคนจะ จะสุกยาก ถ้าเป็นผักอย่างอื่นมันจะแป๊บเดียวก็สุกนะคะ น้องปูก็จะเอาหัวไชเท้ากับแครอทเอาไปต้มก่อนนะคะ ใส่ไปเลยจุกๆค่ะ ตอนน้องปูจะชอบทำกับข้าวกินเองค่ะทุกคนจ้ะ น้องปูชอบทำกับข้าวกินเองค่ะ บางทีน้องปูก็ทำเป็นหม้อไว้อย่างเงี้ย เวลาเด็กๆเขาเลิกเรียนมาเขาก็มาอุ่นกินกันได้เลยอย่างเงี้ยค่ะทุกคน มันก็สะดวกกับเราด้วยนะ แล้วก็สะดวกกับเด็กๆด้วยค่ะทุกคนจ้ะ นี่ค่ะ ก็ต้มไปเลยค่ะ อันนี้จะแกงส้มมันจะมีน้องปูจะทำเป็นสามรสนะคะ ก็จะมีเปรี้ยวหวาน แล้วก็ออกเค็มนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ปล่อย ปล่อยไว้ค่ะ แล้วน้องปูก็จะใส่ดอกกระหล่ำนะคะ ดอกกระหล่ำ แล้วก็ผักกาดขาว แล้วก็สายบัว น้องปูวันนี้ไม่ไม่มีผักบุ้งค่ะ ไม่มีผักบุ้งค่ะ ใส่แค่นี้ค่ะ แล้วก็รอ รอให้สุกนะคะส่วนน้องปูจะชอบทำกับข้าวกินเองนะคะทุกคน น้องปูชอบทำกับข้าวกินเองค่ะ น้องปูไม่ชอบซื้อค่ะ เพราะว่าซื้อบางทีรสจัดเราก็กินไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคน เป็น เป็นเหมือนกันไหมคะทุกคนจ๋า น้องปูจะชอบทำกับข้าวกินค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้สักพักนะคะ ให้ผักมันนิ่มก่อนค่ะ แล้วเราค่อยเอาดอกกระหล่ำแล้วก็ผักกาดขาว สายบัวลงไปค่ะ เมื่อแครอทกับหัวไชเท้าของเราเข้าที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ดอกกระหล่ำกันเลยค่ะ ใส่ลงไปเลย นิ่มแล้วค่ะทุกคน หัวไชเท้าของเรานิ่มแล้ว เราก็ใส่ก้าน ก้านผักกาดขาวลงไปเลยค่ะ แต่สายบัวยังไม่ใส่นะ สายบัวเอาไว้ใส่ตอนสุดท้าย เพราะว่าสายบัวจะสุกเร็วมากเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่มไฟนิดนึงค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันแล้ว เราก็จะมาปรุงกันนะคะทุกคน อันดับแรกเราก็จะใส่ชูรสก่อนนะคะ แล้วก็มาใส่น้ำตาลค่ะ อันนี้น้องปูจะทำเป็นสามรสนะคะ มีหวาน มีเปรี้ยว แล้วก็ออกเค็มนิดนึงนะคะ นี่ค่ะน้ำตาลค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วค่อยมาชิมดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ แล้วน้องปูก็จะใส่เป็นน้ำมะขามนะคะ น้ำมะขามอันนี้น้องปูทำเองนะคะ ทุกคนจ๋า เนื่องจากว่าพี่สาวของน้องปูนะคะ ส่งมาให้ แล้วน้องปูก็มาต้มคั้นเองค่ะ ใส่น้ำมะขาม ใส่น้ำมะขามเยอะๆเลย ชอบรสเปรี้ยวๆต้องใส่ค่ะ น้ำมะขามน้องปูทำเองค่ะแล้วตอนสุดท้ายเราจะมาใส่กุ้งกันนะคะ ใส่เป็นกุ้งสดนะคะ ทุกคนจ๋า อ่ากลัวไม่กลัวไม่เปรี้ยวใส่ไปอีกค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เขาเดือดก่อนนะคะทุกคน วันนี้เมื่อผักของเรานิ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ใบค่ะ ใส่ใบไปเลย แล้วก็ใส่สายบัวไปด้วยค่ะ พร้อมกันเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เดี๋ยวกุ้งเรามาใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ทุกคนจ้ะ แล้วอันนี้ก็ปล่อยให้น้องเขาเดือดสักพักหนึ่งนะคะ ให้สายบัวเขายุบตัวก่อนเนาะ เราค่อยมาใส่กุ้งกันค่ะน่ากินไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ เครื่องแน่นๆเลยค่ะ ต้มไว้ก่อนสักพักหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาชิมกันนะคะทุกคน ว่าเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไงค่ะอืม อร่อยค่ะทุกคน น้องปูขอใส่น้ำมะนาวไปน้อยหนึ่ง เอ้ยน้ำมะขามนะคะ ใส่ไปค่ะ เพราะไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ค่ะ น้องปูชอบเปรี้ยวต้องใส่เยอะหน่อยค่ะทุกคน อืม รสชาติอร่อยมากเลยค่ะ น้ำนะคะทุกคนดูข้นมากเลยค่ะทุกคนน้ำ น้ำข้นมากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะทุกคน เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ให้เดือดแล้วเราก็มาใส่กุ้งกันค่ะ แล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะทุกคน อ่าเดือดแล้วค่ะ เดือดเร็วมากเลยค่ะทุกคนจ้ะ เมื่อเดือดแล้วเราก็จะใส่กุ้งลงไปเลยนะคะ ใส่กุ้งลงไปค่ะ แต่ไม่คนนะคะทุกคนให้กุ้งมัน ถ้าคนอ่ะมันจะมีกลิ่นคาวค่ะ ขยับน้อยนึงค่ะ แตะแตะกดกดให้ลงไปน้อยหนึ่งค่ะทุกคนไม่รู้ว่าทุกคนจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะคะ สูตรใครสูตรมันนะคะ ทุกคนค่ะ อันนี้เริ่มเริ่มสุกแล้วเราก็สามารถคนให้เข้ากันได้ค่ะ เพราะว่ากุ้งเขาจะสุกเร็วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะทุกคน อันนี้เสร็จแล้วนะคะ ดูสิคะ กุ้งตัวโตๆเลย เต็มหม้อเลยค่ะทุกคน มากินด้วยกันได้นะคะ ทุกคนจ้าดูค่ะ น่ากินไหมเอ่ย เสร็จเรียบร้อยค่ะ ข้นๆเลยค่ะ น้ำซุปก็ข้นมากเลยค่ะทุกคนจ้าโอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ